สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ วันนี้พามาทัวร์กับรถคีบอ้อย อืมเจ้าฟอร์ด ไม่รู้ฟอร์ดเท่าไหร่นะ คีบทีนึงก็ได้ประมาณสัก สักสองร้อยกิโลนะที่ได้ดอกมาพอถึงตันนะแต่ละคีบ สี่ขีบสี่หยุมหาหยุมนึงสิพอตัน ตามไปดูกันเรา ใช้รถสิบล้อนะ ทีมงาน ทีมงานเสียจิมมี่ ไป ใกล้เต็มแล้วพี่น้องเลย แต่ทางออกโหดมาก ไต่คู่เข้ามา นี่คือเอาออกบ่เอาใส่บัตรเนี่ย อืม อืม ต้องกระแทกกระแทกอืม อ่านี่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  ทางใดบัตรเนี่ย ทางใดพุ่ม พี่กับน้องนะ พี่พี่ไปหาอะไรอยู่น้องขับรถขีบถ่า ไปทางใดลูกพี่ ไปทางใดลูกพี่ มาทางนี้ป่ะ โอ้ใบไหมคือหลายเถอะคือว่าส่วนนี้นะใบมัน อันนี้เป็นคนตัดด้วยน้อง เอาคนตัดไม่ได้เอารถตัด ป้ารถตัดดิคุณเอารถตัดป้าคุณป้าขี่กันเยอะ ปล่อยไหมบ่เป็นงามดอก อืม อยู่จากข้างเนี่ย ไปข้ามแล้วร่องคุณ เดี๋ยวผมต้องรถถอยเขาแล้วเขาจะมากองนี้นี่สิเขายกรถให้เขาอยู่ อืม นิ่มๆดิไม่แรง เฮ็ดแห้งไม่ได้เพราะว่าร่องร่องไอ้ เนี่ยร่องอ้อยมันแข็ง ดินมันแข็ง มันเป็นดินใน ดินน้ำท่วมดินลำน้ำสงครามบ้านเพิ่นบ้านบ้านเพิ่นสงคราม หุบเข้าไป อืม เสียงฟอดนี่เล่าใจดีเลยนะ มักแต่เสียงมันล่ะฟังพุ่นในวันนี้ เอาฝั่งไหนอืม อืม ระวังเด้อ อืม ดินสงครามก็คือดินทรายเด้แข็งขนาดอืม ไปลูกพี่อืม เออ นี่เฮ็ดแห้งเลยบ่เบิ่งดินนี่เอง ขาดเบิดเทละรถขาดเครื่องนั่นเลยเฮ็ดแห้ง พี่พี่ อะไรสร้างการลูกพี่ถึงอยากจะใส่บ่ อืม อืม อ่ะเดี๋ยวเอารถเดี๋ยวนี้ออกให้เขาก็พี่น้องเอาเบียร์บอลเขาจะมาเอากล่องนี่ เดี๋ยวขยับรถก่อน นี่นี่เข้ามานี่เดี๋ยวรถผมอยู่นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาชมกันต่อพี่น้อง ขยับรถเรียบร้อย เอาแบบเอาแบบงานเหมาให้ดูหน่อยสิ ลูกพี่ ไม่ต้องเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบงานเหมานะ แบบแบบงานเหมาทำเป็นไหมแบบงานเหมา ไม่ต้องทำรายวัน อยู่กับเจ้าฮีโน่ เอฟ เอ็ม สอง เค เอฟ เอ็ม สอง เค นี่เครื่องเท่าไหร่พี่น้องเครื่องสองสี่ป่ะใช่ไหม มันเป็นเครื่องเท่าไหร่รหัส สอง เค ไปทางไหนเขาทางคุณเตี๋ย มันต้องมันต้องมาดูฝั่งนี้ มาบอกได้ลูกพี่ หินบนบนหินดอก ดินมันแข็ง โอ้ โหที่มือพวกข่อย อ่ะ ทางพี่ แม่ลูกนะมาได้แต่แม่ลูกมาไม่ได้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกน้ำเอาลูกมา ทางทางออกโหดซะเหลือเกิน ขึ้นทางไหนลูกพี่ ทั้งสี่เลยพี่น้องอ้อยมันจูดบ่ได้มันก็ต้องมีใบ เต็มใบเพราะใบเยอะคดีว่าบ่ ไป จูดบ่ได้ ว่าเหยียบได้ไหมคันเร่งอ่ะ นี่แกให้เด้ อย่าให้โมโหเลยแกว่า ตีนตำมันเข้าไปคันเร่งน่ะนะ ไม่เห็ดคอยกับมัน ไม่ยังห่างอีก ฮะ ไม่ยังรุดอีก ห่างอีกแล้วบ่ ฮะ ไม่ยังรถยังห่างอีกแล้วตี
ฮะ
ห่างอีกแล้วรถ
รถยังห่าง
เนี่ยมันไปใส่ก็บ่ใส่เต็มหัน
พอแล้ว
ฮะ
มาใส่เพี้ยนกวางก็ไปทับล้าน
โอ้ยไปทับหลังอยู่ล้าน
แม่น
นึกว่าใส่เต็ม นึกว่าห้างอีกแล้ว
ปันกัน
อืม ให้ว่าไงกับเอาขั้นผุดก็มาใส่มาบัดนี่
แม่น
แต่ว่าอ้อยไปเอาขี้กระเยอะใส่น้ำ
เออโอ้ย วันนั้นก็เจ้าปันกันตัว
เอาขี้กระเยอะอยู่ล้านใส่น้ำ เอาแต่ขี้กระเยอะอยู่ให้บ่พอโอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่อยากได้มาเบิ่งได้นี่ โอ้ขาดบ่ละแบ่งเอ้ย พอเสียขาดไปแล้ว มันติดเทอร์โบด้วยวะอ๋อ สองสี่เทอร์โบวะ กิบลัดนี่คือยังหัวเบิ่ละแบ่งเอ้ย กิบลัด ตัวเทอร์โบ ไผออกไป ฮะ เจ้าบอกไปหรือไผออกไป
ฮะ
ไผออกไปนี่
ก็เสีย แดงไปแล้วเนาะ
แบงแบงมารถแบงแบงเร็ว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  เสียแบงมาสองหกเทอร์โบเลยว่ะเครื่องสองหกกับบนสองสี่ดิ รหัสสองเค เอฟ เอ็ม สอง เค มามาฟังเสียงเทอร์โบหวานหวาน หวานบ่หวานมาฟังกัน สิไปอ้วถ้าอ้วแก่ได้ก่อน สิไปสิไปตวนห้องใช่ก่อน ว่าว่าตัว <laughs> อันตรายเดี๋ยวว่าดิ ฮะ วัยรุ่นสร้างตัวเลยพี่น้อง นะ โอ้ บ่รอล่มเลยบ่ลูกพี่ ไม่อันตรายเท่าไหร่หรอกมันบ่สูง นิ่มๆนิ่มๆ อันตรายเท่าไหร่หรอก มันลากลูกได้เป็นสองหก เลย บอกให้ใส่พี่ได้ใส่เสมอจงอ่างหุ่นโอ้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 น้ำ ไป เออ นี่นี่นี่ มาฟังเสียงด้วยฟังเสียงด้วย ฟังเสียงหน่อยสิ เปิดฟังเสียงหน่อยสิ เอ้ยบอกฟังเสียงว่าให้ฟังเลย มันบ่หนักดอกบ่ได้ดอกพี่น้องว่าอยู่นี่ผมบ่ถึง ว่าบ่ถึงสิบตันดอกถึงอยู่ประมาณสิบกว่าตันนี่แหละเพราะเพราะมันเบาๆเด้ ไป เพราะว่าทางออกบ่ดีเลยบ่ใส่หลาย พอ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  ว่า โอ้ย โอ้ยเอาไปเบิ้ลใส่หมูพร้อมหมดได้เพิ่น อืม โอ้ยโอ้ย ตายแท้ก็ไม่ต้น พอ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 
มันสิใหม่ก็ไม่วะ
พอพอพอก็ไม่สิก็ไม่มันสิว่ายังเป็นต้นก็ไม่ ดับแท้ เนี่ยครับเคลื่อนเดือดตัวนี้ได้มันจังแห้งใส่เข้าไป ใส่เข้าไปบักสองเศร้านะ
คุณน่ะเพิ่นบ่กินบาด
เออบ่บ่มีค่ายังกันใส่สองเศร้าเข้าไป
บุ้ย
เอา
เอาเข้าไปบอดเพิ่นบัดนี้
เอาคือเฮ็ดแนวนั้น
รถรุ่นไปอีกเนาะ
โอ้แบบใดอีกบาดมาสัมผัสดูก็ยังไปดับของพุ่นไปดับของพุ่น ฮะ
นี่โน่สองเค มันต้องอัน ไปเข้า ต้องไปเซ็ตปั๊มเลยหมื่นเก่าเลย
บัดตัว
หมื่นเก่าเลย
ไปตัดอ้อยทางใด
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่
ให้ละเสีย